ครับใครอยากได้เสื้อของอิดบ้างขอเสียงหน่อย
เชิญเลยครับด้านหน้าเลยครับ
ผู้โชคดี ได้แก่ตันตันตันหมายเลข
73 ครับ คุณ ว้าวชื่ออะไรวะ
คุณวชิระ
ภูนทิพย์ครับ คุณวชิระภูนทิพย์ 08195256
จุดจุดโอ
โอ้
สุดยอดมากนะครับคุณวชิระอยู่ไหมครับ
ครับผม เดี๋ยวรับของรางวัลทางด้านข้างเลยนะครับรับของรางวัลทางด้านข้างเลยนะครับจับต่อเลยครับพี่จับต่อเลยครับคุณออฟครับ
ถ้าอยู่ขอเสียงหน่อย ด้านข้าง ต่อไป คุณแม็กจับเลยนะครับแม็กใครอยากได้เสื้อของแม็กออฟอ๋อลืมดูครับ
คุณออฟคุณออฟ
ได้แก่ หมายเลข30นะครับคุณธนาศักดิ์แสงเงินบอลบุรพาเย
อยู่ตรงไหนเอ่ยรับของรางวัลทางด้านข้างได้เลยนะครับ
้ ครับไปแม็กครับ
เหลืออีก3รางวัลนะฮะสำหรับเสื้อยืดนะครับ
ครับ เสื้อยืด
ครับผม
ตอนนี้ออกไปแล้ว2ตัวนะครับ ตอนนี้แม็กอ่านเลยนะครับ
66ครับผม
หมายเลข66นะฮะ
66 ชื่อ
ครับผม ชื่ออยู่ด้านหลังครับ
ชื่อคุณ
ไม่เห็นลายมือ
เยาวมาน
เยาวมาน
ครับผมเยาวมาน
โอ้โห
โอ้โหลายมือ
ครับผม
สุดยอดปราบเซียนมากนะครับอะไรครับเยาอะไรครับ
เยาวมานสมานนาทีนะฮะน่าจะใช่นะครับ
เยาวมานสมานฉันท์เหรอครับสมานนาทีนะครับ
ไม่ใช่ครับสมานนาทีนะครับ 08184845กู๊ดกู๊ดครับกู๊ดกู๊ดนะฮะ
โอ้แสดงว่าเป็นรุ่นแรกเลยนะครับ081เนี่ยนะครับใช่ไหมครับ
ครับผมพี่ผมก็ใช้081อยู่ครับพี่ครับผม
จริงเหรอครับต่อไปทีครับเชิญครับ
ครับผม
โอ้ โอ้ ยังได้แก่หมายเลข
ทียังไม่ได้ปวดท้องฮะ
คุณ
จุฑารัตน์ครับ
คุณจุฑารัตน์นะครับ
เชียววัฒนากุลเชียววัฒนากุลครับ
เชี่ยววัฒนากุลนะครับ
หมายเลข 27นะครับ
รับของรางวัลเลยนะครับรับของรางวัลเลยนะครับเดี๋ยวขอหมายเลขด้วยนะครับขอหมายเลขด้วยนะครับ
ครับ โอ้โหทีจัดการขยำทิ้งเลยนะครับ จัดไปตอนนี้กี่ตัวแล้วครับครบแล้ว4ตัว
ทีมงานครับนี่ครับ สี่ตัวแล้ว
ขาดเสื้ออีก1ตัวนะครับ
เสื้ออีกหนึ่งตัวนะครับ
ครับออฟจับเลยนะครับ ออฟจับได้หมายเลข
หมายเลข 86 ครับ พิมพ์ อะไรพี่
พิมพ์ออนโทราชนะครับ
พิมพ์ออน
คุณพิมพ์ออนโทราช
ครับผม
081969 จุดจุดจุดครบถ้วนสมบูรณ์แบบเสื้อต่อไปเป็นซีดีนะครับซีดีอีก3รางวัลให้อีกจับแล้วกันนะครับ
ครับผม นี่เป็นซีดี The Young Bachelor นะครับหยิบขึ้นมา 3อันเลยครับคุณอิด
ครับ 3อัน
3อันเลย
3 อันเลยโอ้โหใช้แรงงานอีกเยอะนะครับ
ใช่ครับผมเพิ่งบวชมาครับเพิ่งบวชมา
ครับ เหรอครับต้องจัดการเตรียมภารกิจได้นะครับ
ต้องออกมาทำงานแล้วนะครับ ใช่ครับ
อีก3อันแล้วก็อีกอ่าน1รายชื่อครับได้แก่ตันตันตัน
เอายิ้มหน่อยครับคุณแม็กจะถ่ายรูปนะฮะยิ้มหน่อยนะฮะ
คุณเอกชัยปทุมครับผม 083 7708 ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
เบอร์82นะครับ ต่อไปซีดีต่อไป
คุณวดีหรือเปล่าพี่ นะน่าจะวดีนะ
ครับผม
วดีบัวสมบูรณ์ครับ
คุณวดีบัวสมบูรณ์นะฮะ
ครับ 08181223 ตุ๊ดตุ๊ดนะครับ หมายเลข 68 ครับ
ครับผม
แจ่มมากอีกอันหนึ่งให้ทีอ่านเลยนะครับทีครับ ได้แก่โอ้
คุณวชิระภูมิทิพย์
วชิระผมถอดแว่นก็ได้ครับทีแล้วจะเห็นชัดขึ้นฮะเชื่อผมครับ
โอ้ ไม่ได้ต้องหล่อไว้ก่อน
ผมอ่านผิดครับเป็นภูนทิพย์ครับขออภัยด้วย
คุณวชิระภูลทิพย์นะฮะ
ครับ
หมายเลขครับ
0819525652 ครับ
อ้าว
ว้าวบอกหมดเลย
บอกครบเลยนะฮะอย่าลืมโทรไปหาคุณวชิระกันด้วยนะครับ
เบอร์75นั่นเองนะครับ
ครับ เยี่ยมยอดมากนะครับ
ครับตอนนี้เนี่ยให้แต่ละหนุ่มนะครับว้าขอบคุณมากที่ให้ผมนะครับขอบคุณมาไม่ใช่เหรอครับ
โอ้ เขาเอามาให้ที
ขึ้นมามอบก็ได้ครับขึ้นมาถ่ายกันเลยครับมาครับ
เอาละครับตอนนี้นะครับอยากจะให้วงการบันเทิงนะครับฝากผลงานสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับให้กับชาวกู๊ดรวมไปถึงแฟนคลับของวงการบันเทิงเองด้วยนะครับ
ครับ
ได้ครับก็อิดนะครับก็ขอฝากซิงเกิลของพวกเราวงการบันเทิงนะครับกับเพลงที่มีชื่อว่าละไว้ในฐานที่เข้าใจด้วยนะครับวันนี้ดีใจจริงๆที่ได้มาเล่นงาน Good Top 5 Concert นะครับแล้วก็หวังว่าจะได้มีโอกาสร่วมงานกับ Good FM ต่อไปเรื่อยๆนะครับฝากแฟนเพลงชาว Good ทุกคนด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ แล้วก็ ยังไงก็ช่วงต้นปีหน้านะครับ คือว่าวงการบันเทิงน่าจะมีซิงเกิลใหม่ออกมาอีกนะครับผมยังไงก็ขอให้ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ก็ฝากกันไปหมดแล้วครับก็สวัสดีปีใหม่ไปเลยแล้วกันครับทีเดียวครับก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงครับแล้วก็มีกินมีใช้ตลอดปีหน้าด้วยนะครับขอบคุณครับ
โอ้ต่อไปครับ
ครับผมฝากกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับซิงเกิลละไว้ในฐานที่เข้าใจครับผม
ครับ
ก็ ผมจะพยายามต่อไปครับผมขอบคุณครับ
โอ้ อ๊อฟครับทำไมฝั่งนี้เสียงเขาหนาแน่นขนาดนั้นครับ
เยี่ยมยอดมาก
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับพี่ทีกินอะไรเนี่ย
โอ้ นั่นน่ะสิ
ไม่ ลุกเขาได้นะ
ว่า
ผมปัดใส่แว่นออกมา มองผ่านๆนึกว่าเรน
โอ้ แต่พี่น้องว่าทีหล่อกว่าเลยนะเห็นด้วยไหมเห็นด้วยขอเสียงหน่อย อ๊อ
อะไรครับออฟมีอะไรจะพูดครับออฟ
ฟบอกว่าเหมือนเลยนะ
เหมือนแจ็คกี้ชานครับพี่ดูดีๆ ไหนตรงไหนครับ ชุดครับแล้วก็ใส่แว่นและทรงผมผมว่าเหมือน
อ๋อ
เออเนอะ
งั้นเฉินหลงไปเลยนะฮะ
อยู่เสื้อผ้าพร้อมไต่สลิงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
โอ้
เอาละครับขอบคุณวงการบันเทิงมากเลยนะคร
ขอบัคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมาก
บ
แฟนๆเยอะมากเชิญพักเหนื่อยกันก่อนนะครับ
เยี่ยมยอด สุดๆนะครับ
เจครับตอนนี้มีคนยังไม่มารับของเลยครับ
ครับผม
โปสการ์ดออกัสคุณ